ผู้ปกครองก็จะมาเตรียมอร่อยมากเลยครับ อร่อยสุดเลย
จับฉลากครับจับไข่จับไข่
อร่อยมากวลิลาอร่อยที่สุด
ดูวิดีโอนั้นนะผมลองมากินก็ได้นะ วันนี้นะครับวันนี้กับผมนะผมชื่อพิมพ์นะวันนี้เนี่ยทางโรงเรียนเตรียมพัฒน์นะครับผมได้มีกิจกรรมวันเด็กซึ่งจะมีทั้งแบบว่าอาหารจะมีทั้งแบบการเล่นดนตรีที่เห็นอยู่นะผมแล้วก็จะมีทั้งการจับฉลากเขามีอะไรบ้างมีแบบอาหารเช่นแบบบาร์บีคิวมีแบบราเมงหรือแบบไอศกรีมของไผ่ทองอะไรแบบนี้ครับผม
A few moments later.
ถ้ากินข้าวมันไก่เราจะให้จับไข่ลุ้นรางวัลครับ
นะผมขอข้าวมันไก่อันหนึ่งนะผม นะผมขอข้าวมันไก่หนึ่งนะครับ
ได้เอาอันไหนมีแตงกวา
เอา ขอจับได้ด้วยใช่ไหมครับ
อย่ามาจับไก่กันครับ ครับ
ครับ
มาจับไข่ก่อนลูกจับรางวัลก่อนลูกแม่ขอสแตมป์หน่อย
แซม
หวานไหมครับ แม่นัทมีถุงเพิ่มไหม เบอร์หกปากกาครับ ไม่มีรางวัลไม่มีรางวัล
อย่างเช่นอย่างนี้ผมคือว่าถ้าผมเข้าบูธเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีแบบสแตมป์ให้ผมเพื่อว่าแบบเป็นการการันตีว่าเอ้ยคุณมาแล้วนะถ้าแบบมาซ้ำบูธทีนึงอะไรมาเนี้ยผม ได้อะไร ก็ผมได้จับได้เบอร์6นะผมซึ่ง ได้เป็น ปากกาเขียน แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ unique เกี่ยวกับเตรียมพัฒน์นะผมซึ่งจะอยู่ด้านหลังนะครับจะเป็น ทีวีของ VRZO อารมณ์แบบว่าแบบกำลังถ่ายทอดสดว่าเอ้ยตอนเนี้ยกำลังทำอะไรอยู่มีอีเวนต์อะไรบ้าง คือว่าจะแบบถ่ายทอดสดจากตรงนู้นมายังตรงนี้ครับผม ขนมปังลาวาน้ำแข็งทรงเครื่องซึ่งอย่างครับผมถ้าเกิดว่าดูฝั่งซ้ายนะจะมีแบบว่าทั้งแบบ เด็กๆหลายแบบว่าหลายคนเลยที่มันจะมาแบบต่อแถวเพื่อกินของหวานนี้ครับผม อย่างต่อไปนะผมก็คือว่าเป็นการจับฉลากเหมือนกันนะผมแต่คือว่า
โอ้ได้ครับรอครับเดี๋ยวได้เหลือเดี๋ยวจัดให้ครับรอง
อันนี้จะเป็นแบบ การจับฉลากที่แบบเหมือนใหญ่กว่าอันของเมื่อกี้นะผม
จัดให้ครับเดี๋ยวจัดให้
ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันนะผมว่ามีอะไรบ้าง
สาธุครับสาธุเลยครับ ขอบคุณครับพี่ มาครับมาครับลูกครับมา จับฉลากครับจับไข่จับไข่ จับไข่จับไข่ จับไข่ครับจับไข่ครับ
ทำไมมันถึงเหนียวแน่นจังเลยเนี่ย
ซุ้มเอค่ะลูก
ไม่ออกแล้วทีนะโอ้โหออกไปแล้วเนี่ย
เอาเปลือกไข่เอาเปลือกไข่ไปให้ที่ซุ้มด้วยนะคะ
ทำไมเหนียวแน่นจังเลยเนี่ยตัวนี้
ครับผม
สมาร์ทวอทสมาร์ทวอท
ใครจะได้ไปนะใครจะได้ไปนะ
ได้นี่นะผมก็ได้เป็นแบบว่าถุงผ้าคละแบบ
ใครจะได้ไปนะ
ซึ่ง
มาแล้วลูก
ผมครับ เนี่ยผมเขาก็จะแบบว่าเหมือนแจกของว่าแบบว่ามีอะไรบ้างเช่นผมเองที่ผมได้มาเป็นเหมือนกล่องดินสอประมาณนี้ครับผม ส่วนอย่างซุ้มต่อไปนะผมจะเป็นซุ้มบาร์บีคิวซึ่งจะจัดโดยผู้ปกครองของชั้นมัธยมม.3 นะผมอย่างเช่นอย่างนี้นะผมจะมีทั้งแบบว่าจะมีทั้งไส้กรอกจะมีทั้งหมูแล้วก็จะมีทั้งไก่นะผมซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะสามารถเลือกได้ตามใจนะผมแล้วก็ ขอไก่หนึ่งไม้ครับผม นะครับ นี่ผมได้ไก่มาหนึ่งไม้นะครับ ผู้ปกครองก็จะมาเตรียมตัวกันแล้วก็มาทำแบบปิ้งบาร์บีคิวทั้งปิ้งทั้งไก่ปิ้งทั้งหมูนะผมเพื่อแบบว่าให้นักเรียนได้กินนะครับ นี่ผมได้มาแล้วนะผมเป็นชาบูไก่นะผมน่ากินมากครับ
มีรถพยาบาลมีไมโครโฟนบลูทูธนะคะ แล้วก็รางวัลใหญ่ของเราในวันนี้เนี่ย รางวัลมากมายเลยค่ะสำหรับรางวัลในวันนี้นะคะที่
ส่วนสำหรับน้องๆที่แบบว่าอยากจะมาแบบ fresh up เพื่อว่าให้แบบตัวเองสดชื่นขึ้นก็จะมีทั้งเนี่ยไอศกรีมมิงโก้ของม.4 นะครับผมเป็นบูธที่ทางผู้ปกครองจัดให้ผมขอนะครับผม ไม่ทราบว่ามีอะไรบ้างครับผม
มีลิ้น จีอร่อยมากวานิลาอร่อยที่สุดอันนี้โคตรอร่อย
อ๋อ
อันนั้น double อร่อย เมลอน
เอาแบบของแบบอร่อยสุดๆมาครับผม
อร่อยสุดๆจ้า
เอาอะไรมีอะไรบ้างครับ
หนึ่งนะ
อ๋อ
นี่อร่อยยังไม่สุด อันนี้สุด ส่วนอันเนี้ยฉันฝากให้คนที่เธอหมายปอง
เฮ้ยขอบคุณครับโอ้ขอบคุณมากครับผม นี่นะผมมีทั้งแบบว่ามีทั้งสตรอเบอรี่มีทั้งอะไรลิ้นจี่แล้วก็มีทั้งนี่ครับผมเลมอนคือมะนาวนะครับผม ส่วนนี้นะคือร้านทาโกยากินะครับผมซึ่ง ทาโกยากิเนี่ยร้านเนี้ยคือแบบขายดีมากใครจะเอานะผมก็คือแบบว่าต้องมารอนะครับผม นี่นะผมน่ากินมากเลยนะครับโหดูดิ ส่วนร้านด้านหลังผมมันเป็นร้าน corn dog ซึ่ง ต้องขอบอกกันว่าร้านเนี้ยคนกินเยอะมากจนแบบว่าของเสิร์ฟไม่ทันแล้วครับ
รางวัลที่ 11 งวดประจำวันที่
เอาอันนี้หนึ่งครับผม
12 มกราคม 2561 เลขที่ออก
เยี่ยมเลยครับ พอแล้ว ไม่เอา เนี่ยผมได้มาแล้วผมมี corn dog นะครับ
หยิบได้เลยครับเคฟเย็น
มัธยมศึกษาตอนต้นก่อนรางวัลนะคะครูขอให้นักเรียนเตรียมบัตร
พอแล้ว
นักเรียนนะเพื่อที่จะแสดงตัวด้วยนะคะ เชิญค่ะ
นี่นะผมเนี่ยว่าจะมีการแบบแจกพิซซ่านี่ครับผมซึ่งแบบโอ้โหเยอะมากนะผมแบบว่าแจกเป็นถาดๆเลยฮะ แล้วก็แบบมีเด็กแบบว่า มารอมายืนรอเพื่อที่อยากจะกินพิซซ่าแบบอร่อยๆอย่างเงี้ยครับ อืม อร่อยมากเลยครับ อร่อยสุดเลย ขอน้ำเปล่าหนึ่งนะครับผม เนี่ยผมทางบูธเขาก็จะมีแบบว่าน้ำเปล่าน้ำนมเปรี้ยวแล้วก็อย่างอื่นด้วยนะผม ครับ
ดีโดดีโดดีโด โปรโมทให้ด้วยดีโด เขาเป็นสปอนเซอร์ช่วยหน่อย นะคะแนะนำให้หน่อย
เนี่ยผมทางบูธนะครับจะมีทั้งแบบโอ้โหใหญ่มากเลยเป็นแบบว่าดูวีโดนัทนะผมลองมากินก็ได้นะซื้อได้อร่อยมากเลย โอ้
เป็นคำตอบผู้ปกครอง
เอาหมึกอันนี้ของผม มาครับ
วันนี้นะคะน่าจะ
เนี่ยผมเขาก็แบบว่าแบบให้หมึกมาก็แบบโหดูเนี่ยมีไข่ด้วยครับผมลองดูเนี่ย
แต่ว่าเราไม่ได้เพราะว่าเรา
ขอบคุณครับ เนี่ยผมไม่ได้เป็น ไอศกรีมวานิลลาผมจาก ไอศกรีมจากยาคูผมของไผ่ทองนะผมขอบคุณมากครับ
เลขที่8 4/17นะคะ
ส่วนนะตอนนี้นะครับผมก็คือว่าอาจจะมีนักเรียนตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 ผมมานั่งตรงลานอเนกประสงค์เพื่อที่จะแบบว่าฟังแล้วใครจะได้รับรางวัลนะครับ
ศิรพัฒน์ค่ะศิรพัฒน์ราชกวีนะคะ6/18เลขที่8ถ้าไม่มีศิรพัฒน์ราชกวีครูขออนุญาตข้ามนะคะขออนุญาตเปลี่ยน
ส่วนสำหรับคลิปนี้นะผมขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทั้ง ทางเรียน ทางสมาคมผู้ปกครองของเตรียมพัฒน์แล้วก็ขอขอบคุณทางศิษย์เก่าของเรียนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้นะผมขอบคุณมากครับเสียผม